โรงเรียนบ้านผึ้งวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม บริหารงานโดย นายภานุมาศ สุวรรณมาโจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผึ้งวิทยาคม นางสาวอรนุช ดวงดูสัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายสุทธิชัย นาคอินทร์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน นักเรียนจำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด คน มีผลการบริหารงานด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ร่วมกับรูปแบบการบริหารงานรวงผึ้งโมเดล ประกอบด้วย การมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมติดตาม และร่วมชื่นชมผลงานจากผู้เกี่ยวข้อง โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับโขงนทีโมเดลของสพม ยี่สิบสอง เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านผึ้งวิทยาคม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยแบ่งแผนการเรียนออกเป็นสองแผน ได้แก่ แผนการเรียนสายสามัญ และแผนการเรียนทวิศึกษา ซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนครพนม ในการร่วมกันจัดการศึกษาสายอาชีพแก่นักเรียน เปิดสอนในสาขาต่างๆ ได้แก่ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาช่างยนต์ และสาขาคหกรรม นอกจากนี้ โรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายใต้โครงการ เค เค ยู Smart Learning และเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ร่วมกับ สสวท มีการจัดระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการนิเทศแบบกัลยาณมิตร เพื่อพัฒนาบุคลากร ควบคู่กับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพในคราวเดียวกัน จากการบริหารการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดศูนย์แปด และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพิ่มขึ้นร้อยละ สาม ขึ้นไป และคะแนนเฉลี่ยรวมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สูงอันดับที่ ห้า โรงเรียนขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงานงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ มีการบริหารงานโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ร่วมกับการบริหารงานรวงผึ้งโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพสูง ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักธรรมาภิบาลและเน้นผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม การบริหารงานและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนบ้านผึ้งวิทยาคม ได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูพัฒนาตนเอง ทางด้านวิชาการ และวิชาชีพ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ คน การบริหารจัดการอาคารสถานที่ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้มีการดูแล ปรับปรุง และพัฒนาอาคารสถานที่ ทั้งการจัดตกแต่งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และอาคารเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ ร่วมกับ เค พี อาร์ Model โดยใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ระดับจังหวัด รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม รางวัลชมเชยการประกวดเต้นแดนเซอร์ไซเก่งและดี To be number one และรางวัลชมเชยการประกวดร้องเพลง To be Idol To be number one จังหวัดนครพนม ในงานประเพณีไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมจัดนิทรรศการในการประเมินเพื่อคัดเลือกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเข้ารับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้สพม ยี่สิบสอง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายภานุมาศ สุวรรณมาโจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผึ้งวิทยาคม เป็นผู้ที่มุ่งพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ นำความรู้มาพัฒนางานในหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ดังนี้ ด้านการครองตน ท่านเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ขยันหมั่นเพียร รักษาวินัยและเคารพกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้มีความเลื่อมใส ศรัทธาในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้านการครองคน ท่านเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้มาติดต่องาน สามารถจูงใจและร่วมงานกับผู้อื่นได้ อันส่งผลดีต่อความสำเร็จของทุกงานที่ท่านปฏิบัติ ทั้งยังเป็นที่รักและเคารพของบุคคลทุกระดับ ด้านการครองงาน ท่านเป็นผู้มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ ปรับปรุงงานให้เกิดการพัฒนา โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมก่อนเสมอ จากการปฏิบัติงานข้างต้น ส่งผลให้นายภานุมาศ สุวรรณมาโจ ได้รับรางวัล และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญในระดับต่างๆ อาทิเช่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสพท.ร่วมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า และมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการประเมินคงสภาพสภานักเรียน ระดับประเทศ ณ โรงเรียนธาตุพนม จังหวัดนครพนม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการ เตรียมรับการประเมินรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้สพม ยี่สิบสอง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศ